ดูความไร้สำนึกของมันครับ ไร้สำนึก อ่าดูมันดูมัน
แล้วมีปัญหาอะไรอ่ะวิ่งบนทางจักรยาน
ไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็แค่บอกว่าทำไมวิ่งบนทางจักรยานครับ
เขาก็วิ่งกันตลอดมันวิ่งระยะร้อยเมตรสองร้อยเมตรเดี๋ยวลงไปนี่เขาก็ลงกันแล้ว
เอ้า ก็วิ่งกันไปก็ไม่เป็นไรก็วิ่งไปสิครับก็วิ่งไปสิครับ
อ้าวแล้วคุณเป็นใครล่ะ
ผมไม่เป็นใคร
อ้าว
ก็วิ่งไปดิ
ก็เดินไปดิ
เออ
ไอ้ตำรวจเหรอ
ไม่ได้ตำรวจทำไมอ่ะจะตำรวจแล้วทำไมอ่ะ
อ้าว แล้วมีปัญหาอะไรผมจะวิ่งมีปัญหาอะไร
หาเรื่องคุณคุณก็วิ่งไปดิ
อ้าวแล้วคุณพูดทำไม